ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมีน ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ชาวมีนเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่จังหวะดวงดาวการงานดีขึ้นกว่าเดิม เป็นอย่างมาก หลายคนอาจมีคำถามว่าทำไมช่วงที่ผ่านมา ดวงถึงยังไม่รุ่งยังไม่ปังสักที ก็ต้องขออธิบายก่อนว่าจังหวะที่ดวงดีนั้น มีดวงดาวแรงๆดวงอื่นเข้ามาในราศีของคุณด้วย จึงส่งผลให้ไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ แต่พอเข้าสู่เดือนนี้ดวงดาวเริ่มคลี่คลายทำให้เกิดความชัดเจนในเรื่องการทำงานมากยิ่งขึ้น ข่าวดีคือเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความก้าวหน้าในการทำงาน รวมไปถึงมีตำแหน่งหน้าที่และโอกาสใหม่ๆในการทำงานที่ดีมากขึ้น คุณจะกลับมามีพลังพร้อมสู้กับการทำงาน พร้อมขยับขยายหรือต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติม สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว เดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะเมตตา มองเห็นผลงานและความสามารถของคุณ อย่างไรก็ตามมีประเด็นที่ต้องขอฝากเตือนเล็กน้อย เพราะเดือนนี้มีดวงดาวเรื่องการถูกตรวจสอบ จับผิดในการทำงานอยู่บ้าง อาจเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบและวิธีการทำงาน แต่ขอให้คุณอย่ากังวลใจไป เพราะอย่างไรดวงของคุณก็ส่งผลดีอยู่แล้ว สามารถลุยงานได้อย่างเต็มที่แน่นอน สำหรับเรื่องการเงินนั้น จังหวะดวงลงตัวมากยิ่งขึ้น เรียกว่าเป็นเดือนที่หาเงินได้มากขึ้น สามารถเก็บออมเงินได้ มีช่องทางในการลงทุนรวมทั้งมีเครดิตดี หากใครจะไปขอสินเชื่อกู้ยืมเงิน ก็จะมีข่าวดีมา นอกจากนี้ยังมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาด้วย แต่รายได้หลักในเดือนนี้ยังคงเป็นเงินจากงานประจำเสียมากกว่า เรื่องความรักถือว่าดำเนินไปได้ด้วยดี คนที่ยังเป็นโสดและอยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ในเดือนนี้มีดวงดาวเกี่ยวกับเพื่อนเข้ามา อาจเป็นเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนในที่ทำงาน ที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วได้กลายเป็นแฟนกัน หรือเพื่อนอาจทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อแม่สื่อ ช่วยแนะนำให้คุณได้เจอกับความรักก็ได้ ถือว่าเรื่องความรักในเดือนนี้ใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดวงดาวก็ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ปัญหาจุกจิกโลกแตกทั้งหลายจะลดน้อยลง คุณจะกลับมามีความเข้าใจที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องสุขภาพไม่ได้มีประเด็นปัญหาที่น่าเป็นกังวล ดวงของคุณดีขึ้นแล้ว ส่งผลให้อาการเจ็บป่วยไม่สบาย มีการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้น คุณอาจได้พบหมอ พบยาที่ดีมากกว่าเดิม อย่างไรก็ตามแม้ดวงจะดีขึ้นแล้ว แต่ก็ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความมีสติอยู่เสมอ